ความสำเร็จและความสุขของคุณคืออะไรครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ความสำเร็จแล้วก็ความสุขของผมเนี่ย มันคือการที่ผมได้ตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ทำมันสำเร็จครับ นอกจากผมจะทำมันสำเร็จแล้ว ผมก็อยู่กับมันอย่างมีความสุข นอกจากนั้นมันไม่จำเป็นเลยครับ ว่าผมต้องเรียนที่ดีๆ มหาลัยดังๆ ผมขอแค่ผมสามารถเลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงคนในครอบครัวได้แบบมีความสุข ผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับ ผมเชื่อนะครับว่าเป้าหมายของชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันต่างกัน เราลองถามใจตัวเองดูไหมครับ ว่าเราชอบอะไร เรารักอะไร ถ้าทำแล้วมันมีความสุข ไม่เดือดร้อนใคร เราก็ทำไปเถอะครับ มันไม่ผิดนะครับที่เราเนี่ยจะอยากดีอยากเด่นเหมือนคนอื่น แต่อย่าลืมนะครับว่าความสามารถแต่ละคน ความถนัดแต่ละคนมันต่างกัน บางคนถนัดพูด บางคนถนัดอ่าน ถามใจเราดูครับว่าเราชอบอะไร เราก็ทำมันให้เต็มที่นะครับ